มาดูรถตู้ รถ SUV รถ MPV ทั้งแบบธรรมดาทั้งแบบพรีเมียมกันครับ ท่านไหนสนใจมองหาอยู่ตามเข้าไปดูในคลิปได้เลยครับ มาเปิดตัวกันด้วย Chevrolet Captiva รถปี 2007 ครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2,400 ซีซี เกียร์ออโต้ ขับ 4 สีดำ แอร์เย็น เบาะไฟฟ้ากระจกไฟฟ้า เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี ภาษีปี 69 นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ ติดแก๊สหรือไม่ เคยติดแก๊สหรือไม่ ถังเหลืออายุเท่าไหร่ ถ้าเคยติดก็ลองสอบถามจากเจ้าของหรือดูในเล่มดูครับ แล้วก็ไปตรวจสอบที่รถดูอีกทีหนึ่งครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 69,000 บาทครับ สนใจไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้น แล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันนะครับ ซื้อขายโอนเงินจ่ายตังค์ทำสัญญาที่หน้ารถเท่านั้น คันนี้อยู่ปากเกร็ดนนทบุรีครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้นนะครับ เบอร์โทรให้ไว้อยู่ในคลิปแล้วครับ Toyota Avanza รถปี 2007 ครับ คันนี้เครื่องยนต์ 1,300 ซีซี เกียร์ออโต้ เปลี่ยนนิ่มทุกเกียร์ เครื่องเกียร์ดี วิ่งทางไกลสบาย แอร์เย็นฉ่ำ ช่วงล่างดี สีเต็ม 85% มีประกันภัยชั้น 3 ครับ ภาษีปี 68 เอกสารพร้อมโอน ราคาที่เจ้าของเปิดไว้สำหรับคันนี้ก็คือ 75,000 บาทครับ ท่านไหนสนใจขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถก่อนที่จะไปดูรถตัวจริงนะครับ ตรวจสอบผ่านวิดีโอคอลพร้อมกับเอกสารและเล่มครับ ดูว่าติดแก๊สหรือไม่เคยติดแก๊สหรือไม่ดูครับ แล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งตรวจสอบรถและเอกสารให้เรียบร้อยตอนไปดูตัวจริงนะครับ ให้ครบถ้วนค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายต่อรองกันที่หน้ารถครับ คันนี้อยู่จังหวัดสมุทรสาครครับ อยู่ใกล้แวะไปดูครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ มาดู Toyota Commuter รถปี 2010 ครับ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้มีแค่นี้เลยนะครับว่าเป็นเครื่องเบนซิน เกียร์ธรรมดา เครื่องดี แอร์เย็น ภาษีไม่ขาด เท่าที่ดูจากรูปปีภาษีหมดมีนาปี 69 ครับ ก็อีกหลายเดือนเลยละครับ ก็สบายอยู่ครับ ในส่วนนี้ก็ลองจดโน้ตดูครับว่าจะสอบถามอะไรบ้างกับเจ้าของ แล้วหลังจากนั้นโทรไปขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ สอบถามที่โน้ตไว้กับเจ้าของผ่านวิดีโอคอลนั่นแหละครับ แล้วก็ขอดูเล่ม ตรวจสอบเล่มผ่านวิดีโอคอลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันครับ ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถนะครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 170,000 บาทครับ ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถตอนดูรถนั่นแหละครับ ท่านที่ต้องการไปดูรถตัวจริงสามารถไปดูรถได้ที่จังหวัดปทุมธานีครับ ก็ลองสอบถามว่าอยู่แถวไหนนะครับ ส่วนต้องการข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้เลยนะครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้นครับ มาดูรถตู้ Toyota Commuter รถปี 2008 กันครับ เป็นเครื่องยนต์ 2,700 ซีซี ถ้าเป็น 2,700 ซีซี ก็ต้องเป็นเบนซินนะครับ เกียร์ธรรมดา พร้อมใช้ แอร์ไมโครบัสเย็นฉ่ำ เครื่องเกียร์ดี ติดแก๊ส LPG ถังโดนัทมาครับ ใช้งานประหยัด ลงเล่มหรือยังติดมานานแค่ไหน ถังเหลืออายุเท่าไหร่ก็ลองตรวจสอบกันดูนะครับ วิ่งทางไกลสบาย เอกสารพร้อม ปีภาษีไม่ได้บอก ตรวจสอบดูในเล่มหรือสอบถามเจ้าของดูครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 195,000 บาทครับ สนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ ดูว่ามีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไง ตรงปกหรือไม่ รายละเอียดอื่นๆ แล้วก็ขอดูเล่มผ่านวิดีโอคอลครับ จากนั้นค่อยแวะไปดูรถตัวจริง ไปตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วน ต่อรองราคากันที่หน้ารถครับ แล้วค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถนั่นแหละครับ คันนี้อยู่โลตัสศาลายาจังหวัดนครปฐมครับท่านไหนสนใจแวะไปดูครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆ ก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงตาม ID Line ที่ให้ไว้ในคลิปนะครับ มาดู Toyota Granvia กันครับ 3.4 ปี 2000 เป็นเกียร์ออโต้ 2 Wheel Drive นะครับ พร้อมใช้มีเบาะ Well Cab สำหรับผู้สูงอายุครับ อันนี้คันนี้ก็จะเหมาะกับรถที่จะใช้กับผู้สูงอายุที่มีอายุค่อนข้างเยอะหรือเดินเหินไม่สะดวกนะครับ ก็จะโอเคเลยครับ เอามาให้คนกลุ่มนี้ดูโดยเฉพาะครับ ออปชั่นเต็มประตูสไลด์ธรรมดาหนึ่งข้างซันรูฟ2ตอน แอร์หน้าหลัง เกียร์ออโต้เพิ่งโอเวอร์ฮอลมารับประกัน1ปี แอร์หนาว เบาะกำมะหยี่ไม่มีร้อน ไม่มีชนหนักไม่เคยลุยน้ำ เล่มพร้อมโอน ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 145,000 บาทครับ สนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถนะครับ อันดับแรกคือขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเบื้องต้นครับ ดูรายละเอียดของรถผ่านวิดีโอคอลแล้วก็ขอดูเล่มครับ ติดแก๊สหรือไม่เคยติดแก๊สหรือไม่ก็ลองตรวจสอบดูครับ แต่ไม่น่าจะนะครับ เพราะว่าใช้กับผู้สูงอายุเขาคงจะระมัดระวังครับ แต่ก็ต้องตรวจสอบกันดูครับ ดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ คันนี้อยู่ลาดพร้าว 53 กรุงเทพมหานคร ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตาม ID Line ที่ให้ไว้ครับ ช่วงบอกทริค จั่วหัวข้อไว้ว่าอะไรที่ควรทำก่อนขอวิดีโอคอลอันนี้มีค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ผมจะพูดถึงเรื่องนี้ก่อน เอาเป็นง่ายๆสั้นๆที่ควรจะทำครับ สิ่งแรกคือจดโน้ตที่เราต้องการสอบถามก่อนที่จะโทรไปขอวิดีโอคอลครับ เราอยากรู้อะไร เราสงสัยอะไร จดโน้ตไว้ครับ แต่จริงๆแล้วก่อนที่เราจะทำการจดโน้ตไว้ได้อย่างดีอย่างมีคุณภาพ สิ่งที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้วก็คือ การหาข้อมูลในรถคันที่เราจะต้องการซื้อสนใจ เพื่อที่จะให้เราได้รู้ข้อมูลรายละเอียดของรถเยอะที่สุด เวลาเราไปเห็นรถคันนี้ที่ไหน เราจะได้รู้ว่ารถคันนี้มันมีรายละเอียดอะไรที่เราจะต้องสอบถามครับ เพราะไม่งั้นแล้วเราจะถามแต่ข้อมูลที่เป็นเบื้องต้นเท่านั้นครับ ส่วนข้อมูลที่จะเจาะลึกในรุ่นนั้นในคันนั้น เราจะไม่ทราบเลยครับ เอายกตัวอย่างง่ายๆครับ รถแต่ละรุ่นมีจุดอ่อนจุดแข็งที่ไม่เหมือนกันครับ สิ่งที่เราจะถามส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องของจุดอ่อนครับ เช่นรถรุ่นนี้จุดอ่อนมันคือช่วงล่างตรงนี้ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าง่ายๆครับ ก้มลงไปบางครั้งนี่ก็ไม่สามารถมองเห็นได้ครับ ต้องยกรถขึ้นเท่านั้นถึงจะมองเห็นได้ชัดเจน ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือจดโน้ตเพื่อจะสอบถาม ถามดูเจ้าของรู้ไหมตอบอย่างหรือเจ้าของตอบยังไง เราจะได้เก็บข้อมูลพวกนี้ไว้ได้ ก็เรื่องอื่นๆเช่นกันครับ รถคันนี้มีเบาะไฟฟ้า คันนี้มีพวงมาลัย multifunction คันนี้ไม่มี มันแตกต่างกันหมดครับ ในสิ่งที่เราจะต้องถาม คันนี้มีพวงมาลัยคล้ายๆกับ multifunction แต่จริงๆมันก็แค่บวกลบเท่านั้นเอง แต่บางคันมันเป็น full multifunction ครับ มี cruise control อยู่ในตัว ดังนั้นว่าท่านจะต้องรู้ครับว่าท่านจะสอบถามอะไรเขาบ้าง แล้วเวลาไปถึงรถตัวจริง เวลาท่านจะไปทดลองขับทดสอบขับรถ ท่านจะต้องเช็คเรื่องพวกนี้ตามที่ได้ถามด้วยว่าเป็นอย่างที่ว่าหรือว่าเป็นอย่างที่เราสงสัยหรือเราอยากรู้หรือไม่ครับ อันนั้นคือสิ่งที่ควรทำก่อนขอวิดีโอคอลผมมีอีกข้อหนึ่งที่จะต้องทำในตอนที่ขอวิดีโอคอลครับ ก็คือต้องจดโน้ตด้วยครับ เพราะไม่งั้นท่านจะจำได้ไงว่าเขาตอบยังไง ถ้าจะให้ดีอัดเลยครับ ถ้าไม่อยากจด เพราะไม่งั้นลืมครับ การถามไปแล้วอาจจะจำได้อยู่แค่ 50%แทนที่จะให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้น เราก็จดโน้ตซะ แล้วหลังจากนั้นขอวิดีโอคอลเสร็จ สิ่งที่ท่านจะได้ท่านจะทำอะไรบ้างครับ ก็คือยังต้องโน้ตหลังวิดีโอคอลอีกครับว่าลืมอะไรที่สอบถามไปหรือไม่ หรือที่เขาตอบมามีอะไรที่เรายังสงสัยค้างคาใจอีกหรือไม่ รวมไปถึงข้อมูลที่ได้มา ท่านจะต้องเอาไปตรวจสอบข้อมูลว่ามันมีงานเก็บที่มีมูลค่าเท่าไหร่บ้าง เพื่อที่นำไปประกอบการพิจารณาบวกเข้าไปในต้นทุนของรถครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าหากว่าเราทำมันจะทำให้เรามีโอกาสได้รถที่มีคุณภาพที่ดีขึ้น แล้วก็มีราคามีต้นทุนที่ถูกลงนะครับ สนใจอยากให้เป็นแบบนั้นก็ลองทำตามนี้กันดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและกดกระดิ่งตามรูปนี้ครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ก็สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกเพื่อส่งกำลังใจให้กับช่องได้ครับ